เว้ยวันวันมีแต่เรื่องมีแต่เรื่องเว้ย เฮ้ยเอ้าเชี่ยเด็กไหนใส่กันวะหน้าน้องอ้าวขออนุญาตถ่ายลง Socialcam นะครับประจานลงเฟซบุ๊กนี่นี่รุ่นใหญ่ใส่กันนี่วินเซิร์ก เจ เค ป่ะน่ะโอ้แทงยาวใส่ครับผมนี่ก็ดนก็ขอลงไปเล่นด้วยแล้วกันเด้อมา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  เออขอด้วยขอด้วยเอาด้วยเว้ยนวลนัวเนปาลกันไปเลย เฮียกูกำลังจะเปิดคลิปมึงมาทำอะไรอะไรกัน เฮ้ย ตัววับปุ๊บเลย เอาเอาแล้วมีพักลบ แต่ไม่พบรักไง นี่ไงมึงจะทำเหี้ยอะไร นี่ไง นี่ไง อุ้ย นี่ไงสัตว์มึง เอาแน่ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไงเหี้ยแค่นั้นแน่แม่งไม่ต้องมาฟอร์มเฟี้ยวเลยตัดถอดชอบก่อนเดี๋ยวมีเรื่องไอ้เหี้ยมันหนึ่งหนึ่งกันต่อหน้าโดนโดนไม่ชอบไงโบไม่ชอบนะแบบเนี้ยแต่ปุ้ยในกระหนกมันมีเรื่องกันด้วยคนดูแต่โอ้แต่ผมไม่อยากมีว่ะไอ้เหี้ยโรงเรียนแม่งน่าจะเยอะอะมึงดูดิน่ะไม่รู้กี่องค์ประทับนะโอ้โหทั้งผู้หญิงทั้งอะไรแบบเยอะจัดอะไอ้เหี้ยใครจะเอาก็เอาอะกูไม่เอาแล้วคนหนึ่งนะครับผมโอ้ยเอ็มกูเมื่อวานอะผมแต่งเอ็มแล้วแต่ว่าทำไมมันแบบมันมันไม่ save ให้เว้ยเหี้ยเหมือนกูจะได้แต่งใหม่นะเนี่ยแต่เดี๋ยวไว้วันอื่นแล้วกันนะคนดูเออเดี๋ยวเราไปโรงเรียนเราก่อนตอนเนี้ย หวยแล้วเด็กไหนวะน่ะเอ้ยนี่เด็กอินเลยฮัลโหลน้องเรียนไหนอะน้อง เฮ้ยถอดถอดช็อปต่อหน้ามึงตายมาหลายรายแล้วนะสวยสวยเอามาดิเรียนไหนก็ได้แน่ให้สัตว์เรียนไหนก็ได้แน่เอามาดิน้อง เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรควายเชี่ยโง่สัตว์จอก
โอ้ยโอ้ยใจเย็นน้องพี่มามาไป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  โอ้ยมันมันตายแล้วมึงจะตีอะไรต่อแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยมันเจอเด็กเด็กบูกลางทางเอาไอ้เหี้ยน้องกูน้องกูวิ่งป่อเลยสัตว์กูไม่รับน้องเนี่ย ฮัลโหลขึ้นมาขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อนโดนเพื่อนเพื่อนโดนอยู่กระหนกพี่ไอ้เพื่อนโดนกระหนกเรียน
เฮ้ยเอาดีมันมาเยอะเลยเหรอ
จริงจริงกระหนกมาเยอะเลยเด็กโดน
สัตว์เอ้ยกระดกกระดกน้ำบานแม่งจัดเต็มเลยเหรอวะ
เออกระดกน้ำบานมันจัดเราเต็มอ่ะไอ้เหี้ยสัตว์
ไหนวะ
เต็มกราฟอ่ะ
โอ้ยนั่นไงนั่นไงไหนไม่เห็นมีเลย โอ้โห
มันนอนกองแล้วไอ้เหี้ยโดนน้องเราอ่ะ
โอ้โหสุดยอดพวกมึงแม่งสุดยอดน้องสุดยอดไอ้ตัวเล็กสุดยอด
โดนไอ้โดนไอ้โดน
เออว่าไงเพื่อน
โรงเรียนไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไม่อยากอยู่ไอ้สวะ
เอาแล้วมึงจะแทงกูทำเหี้ยอะไรล่ะต่อยแม่งเลย
ใครแทงใครแทงแทงเพื่อนกู
เอ้ยอย่าตีกัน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 
ไอ้โดน
กูพามึงไปบุกพามึงไปบุกชื่นได้ไหมไปขอไปแก้เมื่อวานกูโดนมันกระทืบยับเลยไปแก้ไหมล่ะพากูไปแก้หน่อยได้ไหม
ไปดิ
ไปดิไม่มีรถบัสว่ะไอ้เหี้ยมีแต่มอไซค์อ่ะมึงไปเบิกมาไป
ไอ้ไอ้ไอ้สัตว์มึงรู้จักแก๊งแก๊งเด็กแว้นปะ
ไม่เออมึงไปเอามามึงไปเอามอไซค์มึงมามึงไปเอาเอ็มมึงมาไปเอ็มสแลดอ่ะขึ้นมามึงอ่ะไอ้หัวม่วงเฮ้ยมึงจะกระทืบทำไมวะเฮ้ย กูทืบปากแม่งเลยสัตว์
เย็นโดนเย็น
อุ้ยแม่งล็อกรถว่ะไอ้สัตว์เอ้ยถ้ากูมีปืนนะไอ้เหี้ยเนี่ยตาย ไปไปไปขึ้นมาเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิได้
ไอ้หมาดำไอ้หมา
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงปล่อยมันกับกูดิกูขอเดี๋ยวเดี๋ยวมีดกับมันกูขอเดี๋ยวเดี๋ยวมีดกับมัน อุ้ยตัวแม่งว้าวจัด
ไปเฮียโดนดิไปโดนดิ
สวยล้นเฮ้ยกระดกหมากระดกหมา ตาย อุ้ยเชี่ย อุ้ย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 ตาย อุ้ยตัวแม่งว้าวจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยระวังกันหน่อยเพื่อนโอ้ก็เล่นกันนัวเกินเพื่อน ใจร้อนนะเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ปากฉลามใจร้อนเนี่ยไอ้นี่ปากฉลามใจร้อนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมึงก็ตีระวังระวังกันหน่อยตีระวังระวังกันหน่อยโดนกูหมุนนะเนี่ยอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรหย่อยมาเสือกคุยอะไรหย่อย เฮ้ยหลบแล้วกูอุ้ยเชี่ยโดนปาดโดนหมุน นี่ไงสัตว์ อุ้ยโอ้โห เชี่ยกระหนกแม่งมา ตาย โอ้เพื่อนแม่งชอบตีหัวกูนะเว้ยไม่รู้เป็นไรเฮีย ได้มันด่ากู
ไอเอ็มซีแพมเยอะเลยมึง
สัตว์เอ้ยกูควักมีดก่อนอุ้ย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  ระวังระวังระวัง โง่ควายกระจอกหน้ามึงไงเชี่ยกระจอกเฮ้ย
ฮัลโหลพี่ล้น
ไม่ไปอ่ะเพื่อน
พี่
ไม่เอาครับไม่
คิดว่ากูไม่เห็นไงว่ากูมึงไม่ใส่คอ
โดนโดนรับก่อนโดนมัน
โอ้ยเฮียแม่งกูไปแล้วไอ้เว้ยแม่งกูโดนลุมกระทืบไปเฮียกูไม่ได้เกิดหรอกไอ้เฮียกระหนกแม่งลุมกระทืบกู
จะโดนไปไหนอ่ะโอ้ผมไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วย
มึงมึงลงมึงโรงเรียนไหนมึงโรงเรียนไหน
สุดหล่อพี่ไปด้วย
ไม่มึงโรงเรียนไหน
ผมไปด้วย
อินอินอินเอา
โดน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 
ไอ้หัวไอ้หัวม่วงมึงเอามากับกูไอ้หัวกูขอคุยกับแป๊บนึงน้อง
ไปด้วยไปด้วย
ไอ้หัวม่วง
กูขอคุยก่อน
เดี๋ยวครับพี่
เออกูไปด้วยพี่ไปด้วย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 
มันนึงขอคุยกับน้องคุยเพื่อนตอนนี้แม่งเราอยู่โรงเรียนไม่ได้ไหวเฮียโรงเรียนเราแม่งกระหนกเต็มเลยสัตว์กูต้องหนีมาเนี่ยกูต้องหนี
มึงเป็นตัวฟรีไง
ตัวฟรีก็เฮียแล้วกูต้องหนีออกมาไอ้สัตว์ไม่งั้นกูตายอ่ะตายโหงคาตรงนั้นเลยเฮีย
เพื่อนตอนแรกกูเก็บสี่เลยนะเว้ย
โอ้กูเก็บ
มึงไงตายเลย
เอาแล้วมึงไม่ต้องชุบกูก็ได้เพื่อนแล้วบูมันอยู่ตรงไหนกูอยากไปเล่นบูอ่ะบูกี่คนวะ
ขวาขวาขวา
เฮียหมอกลงแม่งกูมองทางไม่ค่อยเห็นได้เนี่ยไอ้เฮีย
กูมาเพราะกูตามมึงไงด้วยกูเห็นในในคลิปอะ
เอาดีมันแจกของด้วยไงมันพร้อมเล่นเฮียกูก็เลยแบบเล่นมาเล่นมันๆอ่ะเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่เด็กไหนเนี่ย สัตว์เอ้ยแม่งเด็กอื่นว่ะไอ้เฮียใจเย็นเดี๋ยวจะไปที่มันเฮีย เอ้ยเด็กไหนอ่ะ เด็กไหนวะเฮ้ยเด็กโรงเรียนแล้วเหรอเฮ้ยเด็ก เฮ้ยไอ้สัตว์เอาแม่งดีเฮีย
ไอ้เฮีย
มึงคุยอะไรมึงทำคุยอะไรเด็กกูไอ้สัตว์นี่ไงลุงกระทืบแม่งดิ ไอ้เหลือบระวังเพื่อนมึงอย่าไปแทงยาวใส่มันอย่างนั้นดิ เฮีย เฮ้ย ไอชิ้นนี้ตายยากนะ นี่ไง
ตีเซเลยเพื่อน
ตีเซแล้วเพื่อนอนิเมะ
เฮ้ยหลามขาไอ้สัตว์ตีเซเพื่อนตีเซไป
ตายแล้วตีตายดิเฮียตีเซทำเฮียอะไรล่ะ มันมีคนไหมเนี่ย
ไม่รู้มึงจะเอาแน่
เอาบ้าหนุ่มเอาบ้าหนุ่มเอาบ้าโรงเรียนไหนเนี่ยมึงอ่ะเฮ้ย ฮัลโหลเอาบ้าน้อง เฮ้ยอย่าไปถีบมันนะเฮียโรงเรียนไหนไม่รู้เลย ไอสัตว์เปิดช็อปมาแม่งอยู่กันหนกเราโดนกระทืบนะไอเฮียกูบอกก่อน
จริงเพื่อน
พวกแม่งอย่างเยอะไอสัตว์ใครจะไปเอากับแม่งกูก็ไปเอาอะกูไม่เอาแล้วคนนึงอะ ควยแม่งอยู่กันเป็นกระบวนทัพอะไอเชี่ยแบบโคตรเยอะโรงเรียนกนกแม่งอย่างเยอะอะสำหรับใครอยากอยู่อินนะครับก็มาช่วยได้เฮ้ยเด็กไหนวะน่ะ เฮ้ยไอสัตว์นี่ไงไอสัตว์กนกกับมึงไอสัตว์เมื่อกี้พวกมึงกระทืบกูที่โรงเรียนนะ
ตัวหลุดมามา
โวยเลยเอาแม่งดิสัตว์เอาแม่งดิ ไอ้เหี้ยเอาตัวหลุดอย่างเงี้ยแหละมึงมาทำเหี้ยอะไรอู่วัดฮะไอสัตว์ มาทำเหี้ยอะไรอู่วัดถามอ่ะอนิเมะ ระวังนะเพื่อนนี่เล่นเป็นนะเนี่ย อุ้ยแล้วเพื่อนแม่งมาไอสัตว์ ระวังเพื่อน ระวังไอสัตว์แม่งนัว เหี้ยใส่ข้างอู่ช่างสงสัยพวกแม่งมาฝึกงานเนี่ย
โดนเล่นไม้เฮ้ย
ตายไปดิเหี้ย
โวยอนิเมะกันเองไปดิเหี้ย สัตว์มาดิ มาดิเฮีย มาดิเฮีย
เราไม่เป็นแต่เอ็นไม่ปล่อยเลย
ลำไม่เป็นเอ็นไม่ปล่อยเฮียอะไรเรา โว้ยกูแทงโดนเพื่อนอย่างเดียวเลยสัตว์ เฮ้ยมึงเอามาสักทีดิไอ้เฮียเอาให้แม่งตายตายไปดิเนี่ย เฮียเฮ้ยลุมแม่งสามคนแม่ง ลำไม่เป็นกูกดเอ็นไม่ปล่อยแค่นั้นแหละ เฮียนี่ตาย
โดนเตะโดน
ไอ้เฮียอะไรตัวแม่งแข็งทื่อเฮียเอาดิ จะตายแล้ว
โดนเตะเพื่อน
จะตายแล้ว ตายเฮีย
ไอ้โดนกูตีตายโดนเพื่อน
สุดยอดเก่งที่สุดในโลก ไอ้เฮียรถคันนี้แม่งไม่ได้แต่งแน่นอนไอ้สัตว์ตามพวกแม่งไม่ทันเลย
ไม่ใช่รถรถใครเพื่อน
ไม่รู้รถใครเอาข้างทางมาเหมือนกัน ไอ้เหี้ยของกูไปแต่งเมื่อวานแล้วมันไม่ save ให้กูไอ้เหี้ย
มึงลืมเก็บรถไง
เออกูไม่ได้เก็บกูไม่รู้มันต้องเก็บไอ้เหี้ย แต่จริงมันก็ต้องเก็บนั่นแหละ
จริงเพื่อน แต่โรงเรียนเราไปเลยเหี้ยเต็มเลยอะ ลงน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกระหนกไปนะดูดิมันอยู่หน้าโรงเรียนเรามาถ่ายรูปน่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่กูกูกูเมื่อเช้ากูไปเมื่อเย็นกูไปกนกคนเดียวไอ้เหี้ย
เมื่อวานกูโดนชื่นกระทืบไปสัตว์ชื่นอย่างเยอะเมื่อวานวันนี้กระหนกเยอะไม่มีวันไหนที่โรงเรียนเราแม่งเยอะมั่งเลยวะ ถ้าคนเท่ากันอ่ะกูมั่นใจนะเว้ยเฮียโรงเรียนเราแม่งตึง
ไอ้โดน ไอ้แต่กระหนกกระหนกแม่งแบบแอกนะเว้ยแบบไอ้ตัวทำทรงยืนเหม่อเฮีย
เอ้ยกูแหลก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 
ไม่เป็นไรเพื่อน
มาละ
ไอ้เหี้ยหมอกลงแบบโคตรเท่อะ
เออไอสัตว์กูมองเฮียอะไรถ้าไม่เห็นเลยน่ะ แม่งที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตาฉันไม่ได้ร้องไห้นะเว้ย โอ้ยอ้าวเฮียพูดถึงแม่งหมอกหายเลยสัตว์
ไม่เท่เลยไม่เท่เลย เฮ้ย
คุยเลยสัตว์มึงแซมแลมเฮียอะไรกัน
มีเหี้ยอะไรบ้างไอ้เหี้ยตก
โดนเฮีย
นี่ไงเฮีย
เฮีย
เอากับแม่งดิสัตว์ โอ้โทษว่ะเพื่อนเอ้ย โอ้ยเชี่ยตัวมันวาร์ปจังวะ โอ้โห มาเล่นข้างบนเพื่อนมาเล่นข้างบน โอ้ยไอสัตว์สไลด์เปิดแตก โอ้โหไอ้เหี้ยพวกแม่ง
พี่โดนเหรอเนี่ย
กูว่าถอยดีกว่าถอยถอยเพื่อนถอยถอยเพื่อนถอยไอ้เหี้ยโดนว่ะ
ไอ้เฮียไอ้สัตว์ ไอ้โดนเตอก็โดน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เตอไอ้เฮีย
พี่โดนโอ้โห
คุยเอ้ยโอ้
กระจอกชิบหายเลยเฮียไอ้โดน
แตกแล้วนะพี่
คุยเอ้ยแม่งอย่างเยอะนะครับทุกคนสำหรับใครอยากอยู่ชื่นเอ้ยอยากอยู่อินนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันโอเควันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไอ้เหี้ยเกิดกูเปิดคลิปตรงนี้ปิดคลิปตรงนี้เลยเหี้ย